เอาละครับ มีใครที่เบื่อ Minecraft ภาคปกติกันบ้างไหมครับ และวันนี้ผมจะมาแนะนำ Add-on ที่ชื่อว่า DarkAge Bizarre Remake นั่นเองครับ ซึ่งเขาจะเพิ่มทั้งชุดเกราะอาวุธ เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ แล้วก็ยังเพิ่มพวกบอสสิ่งของ แล้วก็ biome รวมถึง dungeon หรือว่าสถานที่ต่างๆด้วยครับ นั่นเลยทำให้เกมของเราท้าทายแล้วก็น่าเล่นยิ่งขึ้นครับ ยิ่งถ้าเล่นกับเพื่อนน่าจะท้าทายน่าดูเลยครับสำหรับ Add-on นี้ ซึ่งเขาจะเพิ่มศัตรูตัวฉกาจต่างๆเข้ามาในเกมครับ เยอะแยะมากมายนะฮะ และล่าสุดนะครับ Minecraft ได้ทำการอัปเดต Hardcore เข้ามานะครับ แล้วก็สามารถเล่นร่วมกับ Hardcore เพื่อความท้าทายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับมองสว่าน เดี๋ยวเรา summon นี่จัดการมัน นี่เรียกธนูมาด้วยครับ ธนูหรือว่าหอก เหมือนจะเป็นหอก อ๋อไม่ใช่เป็นขวานของเราที่ถือนะฮะ เว้ย เว้ย โอ้ โอ้ มันมี มันมีโล่ นี่ไง โล่เหรอ เว้ย นี่ไง นี่ไง อุ้ย ทำไมขวานมันสุดโหดจังเลยทุกคน เว้ย เชี่ย หืม อืม อุ้ย โหดอยู่นะ เมื่อกี้ที่เรา อุ้ย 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 ใจเย็นพี่ เว้ย ตัวนี้มินิบอส หายตัว อุ้ย สู้ไปแล้วมั้ง โอ้ย โอ้ <laughs> เราไม่ได้จะได้สู้นะทุกคน อย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้อะ เว้ย อุ้ย ตัวนี้น่าจะบอสโหด อุ้ย summon หมาทีเล็ก หมัดไปเกณฑ์ ก็ DarkAge Bizarre Remake นะครับ ก็คนทำก็คือคนนี้นะครับ Peter Gamer เอ็กซ์ ดี นะฮะ ก็นี่นะครับตัวม็อบของเขานะ ก็จะมีทั้งเป็ดนะฮะ แล้วก็ตัวพวกนี้นะครับ แล้วก็สามารถมาดูได้นะครับ นี่นะ ก็จะเป็น เอ่อ เหมือนแบบ ที่จะอยู่ตามสถานที่ต่างๆนะครับ ม็อบนะ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็น เอ่อ จะเป็นศัตรูกับเรานะฮะ นี้นะครับ นี่นะฮะ เพิ่มมาหลายอย่างเลยนะ นี่นะ มีมินิบอสด้วยนะครับ นี่ แล้วก็มีบอสด้วยนะครับ ตั้งสามตัวเลยนะ มันเหมาะกับคนที่แบบเบื่อ Minecraft นะครับ แบบเบื่อ Minecraft หลักแล้วนะฮะ นี่ชุดเกราะก็มีนะครับ นี่เลย สวยๆเลยนะ นะครับ อาหารก็มีเพิ่มเติมนะครับ นี่นะ นี่ เอ่อ เนื้อไก่หรือเปล่านะฮะ เนื้อคน <laughs> มีเนื้อคนด้วยทุกคน มีเนื้อคนที่สดแล้วก็ย่างด้วย กินได้ด้วยเฮ้ย แล้วก็ อืม <laughs> สารสีเขียว แล้วก็ใบเขียวนะครับ ใบเพิ่มพลังนะฮะ แล้วก็มีอาวุธด้วยนะนี่นะ มีขวาน มีดาบนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ อ่า อันนี้น่าจะเป็นเอ่อไข่เป็ดผิดปกติอ๋อ มีเรือบิน โอ้ my god นะฮะ อันนี้เป็นอะไร smoke bomb ระเบิดควันนะครับ นี่นะ เพิ่ม biome ใหม่มาด้วยนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ นะ เลื่อนมาตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ต้องดาวน์โหลดทั้งสองไฟล์นะครับ ย้ำนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดในเว็บนี้ด้วยแล้วกันนะครับ CurseForge นะ ก็หน้าแรกก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กดเข้ามาที่ไฟล์ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ นี่ แล้วก็รอสามวินะฮะ โอเคครับ โหลดจากเว็บไหนก็ได้นะ เว็บนี้หรือว่าเว็บนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ เราดาวน์โหลดมานะฮะ ก็จะได้สองตัวนะครับ ซึ่งเป็น Behavior Pack แล้วก็ Resource Pack นะครับ เป็น .mc pack ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราลองลงดูนะครับว่าเขาจะใช้ได้ไหมนะครับ จะติด Error อะไรไหมนะฮะ นี่นะครับ ก็ติดดีนะฮะ ตัวนี้เป็นของเป็น Resource Pack นะครับ ไปติดตั้ง Behavior Pack กันต่อนะ นี่นะครับ ก็โอเคติดดี โอเคครับ ให้เรามาที่ Behavior Pack นะครับ ตอนที่เราจะสร้างโลกนะ แล้วก็มา Active ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะ อย่าลืมนะครับว่าใน Resource Pack นะ เราต้องมาเช็คด้วยนะครับว่าเขา Active ตัวนี้หรือเปล่านะครับ นี่นะ ถ้าปกติถ้า Active ตัว Behavior Pack เมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะ Active ตัว Resource Pack ให้เราอัตโนมัตินะครับ จากนั้นนะครับให้มาตรงนี้นะฮะ ให้มาตรง Experiment นะครับ แล้วก็มาเปิดตรงนี้นะครับ Custom Biome แล้วก็ Upcoming Feature ของ Creator นะครับ แล้วก็ Beta เอ พี ไอ นะครับ เปิดให้เรียบร้อยนะ สาม ตัวตรงนี้นะครับ ย้ำนะ ต้องเปิดนะครับ ถ้าไม่เปิดอาจจะฟังก์ชันบางอย่างอาจจะใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับ จากนั้นก็กดสร้างโลกได้เลยครับ โอเค พอสร้างโลกเข้ามานะครับ เราก็มาดูนะว่าไอเทมติดหรือเปล่านะครับ โดยการเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ นี่นะ ก็ไอเทมก็ติดปกติเลยนะครับ นี่นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ add-on ที่มีชื่อว่า DarkAge Bizarre นั่นเองนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบหรือเปล่านะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ ถ้าใครอยากให้ผมแนะนำ add-on หรือว่าทำอะไรอีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ไว้ได้นะ ผมจะได้นำมาพิจารณาในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบายครับ